โคตรจะจึงโคตรจะแม่นหกเจ็ดงวดติดโอ้โหเอายังไงดีอะเอายังไงดีทุกคนแม่นไหมจ๊ะ ขอคนละหนึ่งเสียงโอ้จะไม่สามตัวแบบทำไมไม่สี่สี่เก้าอะไรก็ได้ที่มีแบบ เออบนล่างได้ไหมล่ะ เจ็ดเจ็ดเก้าสองสามอู้แต่แบบ ช่ำนะช่ำนะ กินไหมล่ะกินไหมล่ะกินว่าแล้ว ยังไงถ้าไม่ซื้อของฉันฉันก็ไม่ให้แล้วอันนี้จริงๆแล้วงานงวดที่ห้างวดที่หกแล้วค่ะนะคะอันไหนใครได้กี่งวดแล้วนะคะใครได้กี่งวดแล้วจ้า สองตัวร่างสองสามสามสองสองสามสามสองปังปุริเยโอ้โหช่ำช่ำลอตเตอรี่มีมีสองสามสามสองมีสองสาม อุ้ยสองสามอยู่นี่สองสามอยู่นี่ อุ้ยแบบอุ้ยสองสามอยู่นี่อุ้ยชาม สองสามสามสองอุ้ยสองสามอยู่นี่ สองสามสามสองนะคะอุ้ยชาม บอกเลยว่าชามอุ้ยถ้าสี่เก้านะบอกเลยว่า โอ้โหสองอ่างงวดที่แล้วห้าหนึ่งอาสั่งซื้อสินค้าเจ๊นุ๊กทักไลน์ค่ะทักไลน์เลยค่ะทักไลน์ได้เลยค่ะ ทักไลน์ได้เลยค่ะ สองสามนะคะสองสามสามสองสองสามสามสองอุ้ยชาม ชาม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 จ้า นะคะนะสั่งซื้อสินค้าเจ๊นุ๊กนะคะ วัตถุมงคลไหนใครบูชาวัตถุมงคลเจ๊นุ๊กไปแล้วปังบ้างขอเสียงหน่อย โอ้ยฉันก็หนักเก้าสี่เหมือนกันค่ะเอาจริงเจ๊หนักสี่ตัวที่เจ๊ให้เก้าสี่สามสองเก้าสี่สามสองสามเก้าสองเก้าอ่ะไม่เชื่อดูคลิปไม่เชื่อดูคลิปดูคลิปเจ๊นุ๊กพูดในคลิป พูดในคลิปจ้ะนะคะลงในบ้านเท่านั้นแนวทางจะลงให้ในบ้านทำไมสะถ้าเชื่อบ้านถ้าสามสองไปอยู่บนนะมีสิทธิ์แตกสามตัว นะคะถ้าสามสองไปอยู่บนนะอ่ะไม่เชื่อฟังคลิปค่ะฟังคลิป ฟังคลิปได้เลยจ้าฟังคลิปได้เลยจ้า ฟังคลิปได้ฟังคลิปฟังคลิป สวัสดีค่ะแม่ค่ะนะคะรู้ว่าแม่อ๋อ แจกหน้าเพจอีกจ้าแจกหน้าเพจอีกจ้านี่สามสองแล้วก็เก้าสองสามจ้า ให้จริงไม่จริงให้จริงไม่จริงจ้านะคะทุกคนลอตเตอรี่นะคะเห็นไหมนะคะไหนใครบูชาใครบูชานะคะสั่งทักแอดมินได้เลยและแถมฟรีเข้าบ้าน วี ไอ พี ตลอดชีพทักด่วนค่ะถ้าไม่ซื้องวดหน้าอันนี้พูดจริงไม่ลงให้หน้าเพจและอย่ามาหาว่าอุ้ยเจ๊นุกมั่นเล่นตัวฉันไม่เคยขอค่าฉันไม่เคยบอกนะ ค่าน้ำค่าน้ำใจค่ากาแฟค่าอะไรไม่เคยพูด ฉันไม่เคยบอกนะใครสนใจบูชาทักและแอดที่ปักหมุดได้เลย ซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะทักและแอดที่เจนุกปักหมุดได้เลยค่ะทักและแอดที่เจนุกปักหมุดได้เลยค่ะนะคะแอดนุกแปดแปดแปดแอดนุกแปดแปดแปดค่ะให้มาหกงวดติดแล้วค่ะหกรอบติดติดแล้วจ้าหกรอบติดติดแล้วจ้าหกรอบติดติดแล้วจ้า งวดที่หกแล้วค่ะนะจ๊ะก็ ระวังเพจปลอมระวัง TikTok ปลอมด้วยนะคะเจนุกเนี่ยค่ะมีแค่ นะคะถ้าจะเข้าบ้านเจนุกนะคะต้องเออบูชาวัตถุมงคลแถมฟรีเข้าบ้านนะคะ แถมไหนใครได้สองสามอ่ะมันพูดอ่ะเจ๊พูดตัวเน้นเจ๊พูดตัวเน้นค่ะเจ๊พูดตัวเน้นไหมพูดตัวเน้นนะสี่หางนะคะเจ๊พูดตัวเน้นทำคลิปลงทำคลิปลงนะพูดตัวเน้นว่าเก้าสี่สามสองเก้าสี่สามสองสามเก้าสองเก้านะคะทุกทุกคนตัวที่เจ๊พูดอ่ะเป็นตัวที่เจ๊ชอบแล้วอัด นะคะเอาตรงเอาตรงตัวที่เจ๊พูดผมบูชาข้อมือถุงทองเรียกทรัพย์มาครับเฮงเฮงโชคโชควัตถุบูชานะคะอยากเลือกอะไรเลือกได้เลยมีเหรียญล็อกเลขนะคะ อันนี้ข้อมือถุงทองข้อมือถุงทองข้อมือถุงทองนะข้อมือถุงทอง ร้อยแปดเก้าส่งฟรีนะคะแล้วข้อมือถุงทองเรียกทรัพย์เหรียญล็อกเลขเหรียญล็อกเลขสองร้อยห้าสิบห้าบาทส่งฟรีค่ะแล้วก็น้ำมันตรึงจิตน้ำมันตรึงจิตค่ะน้ำมันตรึงจิตนะคะสองร้อยแปดสิบเก้าบาทส่งฟรีสามอย่างนี้หกร้อยแปดสิบ หกร้อยเก้าสิบแปดบาทส่งฟรีบูชาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
เนี่ย ที่เขาฝันอะ เกือบสามตัว
ที่เองโพสต์วันนั้นน่ะใช่ปะ
เออ
เลขฝัน
ใช่ก็บอกว่าฝันจริงๆฝันแบบฝันเห็นเลขเลยอะ แล้วบอกอีทเลยบอกอีทว่าไม่ได้จุดธูปเพราะว่าอยู่โรงพยาบาล จุดธูปไม่ได้อยู่โรงพยาบาลจุดธูปไม่ได้
ไงพี่ถูกไหมถูกบุ๊กอีกไหมเนี่ย แน่นั่นแน่นั่นนี่ วันที่สองไหมพี่
ใครได้บ้างคะเจ็ดเก้าหูเกือบสามตัว ผิดแต้มเดียว เอ้ยมันออกเลยนะ
หกเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้ผิดแต้มเดียวกับสามตัวแม่ เกือบสามตัวใครได้ไปใครได้ไปนี่ด้วยนะใครได้ไปทำบุญนะ ใครได้ไปทำบุญนะคือหนูอ่ะงวดนี้หนูบอกแอดมินว่าหนูไม่ได้จุดธูปเพราะว่าหนูฝัน ฝันแล้วก็เลยให้เรียกฝันเลยเพราะว่าหนูไม่ได้จุดธูปหนู ไอ้นี่ไง หนูอยู่โรงพยาบาลไงก็เลยไม่ได้จุดไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือให้แค่ใบเขียวแล้วก็เลขเลขฝันแค่นั้นเองคือตั้งแต่หนูท้องอะแม่ถ้าหนูฝันแล้วเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมามาตลอด งวดที่แล้วห้าหนึ่งใช่ปะล่ะงวดนี้ก็คือเกือบสามตัวแตกแต่ได้สองตัว แต่ได้สองตัวขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เกือบสามตัวใช่เกือบสามตัวเลย โอ้โห ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่ สามงวดแล้ว สามงวดแล้ว คิดว่า สามงวดแล้วอ่ะโอ้โห ไม่ได้ตัดหรอ โหไม่เล่นแทงหวยไม่ตัดนี่ตับแตกมากเลยนะ อีมิดมาละ แทงหวยไม่ตัดนี่ตับแตกจัดเลยอะ จริง แม่นเกินเบอร์มากเดี๋ยวของงวด จริงๆอะ หนูก็กำลังท้องแต่ไม่ฝันอะไรเลยเออจริงๆนะหนูฝันฝันว่ามาก็ฝันว่าแบบฝันว่า ฝันเห็นอะเออเห็นเลขเนี่ยก็เลยแบบไม่ได้จุดธูปอะไรเลยก็เลยให้แค่นี้เลย ให้แค่นี้เลย ใครได้ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวของงวดต่อไปเดี๋ยวจะปล่อยเลยเดี๋ยวจะปล่อยเลยค่ะ เดี๋ยวของงวดต่อไปเดี๋ยวจะปล่อยเลย สามตัวเลยแต่ว่าได้สองตัวก็โอเคแต่ว่าถ้าอีกแต้มเดียวคือสามตัวแตกสามงวดติดเลยนะ
นั่นไง
มีคนคอมเมนต์ถามว่าให้ตอนไหน
เย็นนี้เย็นไปบ้านนะ
คอมเมนต์ให้หนูหน่อยค่ะว่าหนูให้หกเจ็ดเก้าจริงไหม
ไม่เอาของให้นะ
เก้ามกราโพสต์หน้าเพจเลยจ้ะ
ครับครับ
เก้ามกราโพสต์หน้าเพจอันไม่อันไม่ใช่หน้าที่เพราะไม่ได้รับแทงเป็นคนให้ เก้ามกราโพสต์หน้าเพจเลยค่ะหกเจ็ดเก้า ในกลุ่มลงให้ทุกกลุ่มมีกลุ่มไหนหนูไม่ให้บ้างหนูถามแค่นี้เลยค่ะ หนูถามแค่นี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ปีใหม่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะใช่ แล้วก็ของรอบหน้าน่าจะลง ไม่บอก ของรอบหน้าของของรอบหน้าเป็นวันที่หนึ่งกุมภาเนาะ มันจะเลื่อนไหม มันจะเลื่อนไหม ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยนะคะขอบคุณนะคะอู้ดีใจด้วยนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะ ดีใจด้วยนะคะขอบคุณนะคะ